เข้าเกมแป๊บนึงนะ
โอ้
บอทหรือเปล่า บอทแน่นอนทรงเนี้ย
ใช่หรอ
ชื่อมันแปลกๆอะ
มีจุดยึดจุดมียึดจุดอีคืนเนี่ยนะ
โรซาลีนอะ
นั่นไง เดี๋ยววิ่งไปเอดีกว่า
โอ้โหปืนอย่างแรงไม่ใช่บอท ยิงทีเดียว2,000เลยเหรอ แรงไปเปล่า
โอ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยปืนอย่างแรงอ่ะปืนแรงมาก
วิ่ง วิ่ง
โอ้ย
มันขายแพงจังวะเสื้อเกราะ
โอ้ย
ขายแพงไปมากนะ
มาช่วยแล้ว ขอบคุณครับ
วะ
ตายคู่ มึงปันแรงมากเลยนะรอบเนี้ย
โอ้ย มีคนมีคนมีคนเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อม อ้อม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  เฮ้ยแล้วทำไม แต้มไม่ค่อยนำเลยวะ
เจอขวัญชัยพอดี อุ้ย โอ้โห สาม ยิงตรงไหนล่ะงง ชิปเป่งละ จะรอดไปเนี่ย
ยึดไปยึดมาอยู่นี่แหละ จุดเอเพื่อนกำลังยึด อ้าวขวัญชัยนี่เอง เฮ้ยบีแล้ว
เป่าอีดีกว่าเฮียแม่งไม่ไหวเลยว่ะ
เนี่ยมันยึดแล้วมันก็ไปเว้ยไม่ค่อยเฝ้ากัน แต่เกรดเราไม่ค่อยขึ้น เออใครวะ
กูอยู่อีนะ ตกใจไอ้ตูบเฮีย เกรดเรามันไม่ค่อยขึ้นเลยวะ
เอาเด้งเด้งเด้ง นะวะ
อุ้ยใครเข้าหลังวะ โอ้ย
นี่ นี่เดี๋ยวกูวิ่งไปอ้อมหลัง ฮีนก่อน
โอ้ยไอ้สัตว์ ปืนไม่อย่างแรงอ่ะไอ้ลักวินอีกแล้ว
โอ้ยโอ้โหแล้วยิงติดบันไดได้ยังไงเนี่ย โอ้โห สภาพ ยิงติดบันไดไปอีก อยู่ไหนวะเนี่ยโหแมงอยู่นี่เลย เฮ้ยทำไมจุดอีเป็นงั้นน่ะ
จุดอีโดนหลอย
ทำไมกูยกเลิกไม่ได้วะน่ะเอา
พี่พี
อืม
จำคนที่หนูบอกว่าค่ะนะเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ได้ปะ
อืม
คนเนี้ยคุยเขาเรียกหนูนายหญิงอีกแล้วใช่ปะเขาบอกว่าข้าน้อยมีบังอาจใกล้นายหญิงมากขอรับเดี๋ยวมันจะเป็นข่าว
อ๋อ อ๋อครับผมครับครับ
หนูก็ถามว่าข่าวอะไรนางบอกว่าข้าน้อยนั้นต่ำเตี้ยเรี่ยดินยิ่งนัก <laughs> มีบังอาจเรียกชื่อเหรอขอรับ
อย่าบังอาจอย่าบังอาจ กูเฝ้าแล้วกูเฝ้าอีแล้ว
ล้มล้ม โอ้ยมันมาบุกกันนะมันมาบุกเอาเอคืนนะ
<chuckles>
กูอยู่กับขวัญใจสองคน
เฮ้ยมันมาละมันมาซีละเดี๋ยวกูเฝ้าอีไว้ดีกว่า
ไปก่อน ลักวินอีกแล้วนะอ๋อใช้ snipe heavy snipe ยิงนี่หว่า
เอาว่ะสูสีว่ะ ต้องไปบีซะหน่อยไหมล่ะ
โอ้ย โอ
อ้าว้โอ้โหนิดเดียวเอง
ยลักวินแม่งโห สูสีสูสี
อ้าวสรุปชนะหรือเปล่าวะ
เราชนะ
เอาเหรอ
เออเราชนะเรา4,000ก่อนเนี่ยให้
เออ
เลิศเลิศเลิศ
เอออัตราการชนะน้อยมากเลยนะ
เหนื่อยวะ
ในฐานการบินเราเนี่ย
เหนื่อย
เนี่ยต้องอย่างนี้แหละเนี่ย
เออแต่รู้สึกก็เพื่อเออมันก็แบบ นั่นแหละ ไม่รู้ ถอดเสื้อ
The city still holds a lot of valuable resources. They'll be a great relief to the camp.
งานละเอียดอีกแล้วไอ้หนุ่มคนนั้น
เวลอะไร
ไม่ทันได้ดูอ่ะเดี๋ยว
Good. I hope none of these trucks are disappointing. Let's go into the city.
เอาลืมเปิดเพลง ไอ้รอด
ไม่เปิดกูไม่เปิดละ เดี๋ยวกระตุก
See this fire?
<chuckles>
I got a feeling there's a lot of stuff
เอ้ยอาร์มี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
This fight just keeps getting worse, but at least we're right next to the spire now.
อุ๊ย
The convenience store on the right should get us there. We've got no other choice. Let's go. All the fallen heroes.
นั่นไง สองคน เขา วิ่งไปจุกซอมบี้ในนั้น
May they rest in peace.
ชอบเขาชอบงานละเอียดขวัญชัยมัน ชอบ
There doesn't appear to be anything we need here. What was that noise?
โอ้ย
Oh no, we've alerted the zombies nearby. Get ready to fight.
โอ้ยขึ้นป้อมปืนด้วยพ่อหนุ่ม
Watch out, zombies are coming.
ขวัญชัยแกไหวไหม ฉันแอบไปกินข้าวมาขวัญชัยฉันมาช้าฉันขอโทษทีนะ
งานเผางานเผา
แบม Thank you thank you
Keep going. We aren't far from the target.
เอาว่ะจบตรงนั้นเร็วเหมือนกันแฮะ
It looks dangerous up there. Be on your guard.
ยิงไม่พักเลยหนุ่ม สาด damage ไปแสนแล้วอะ
แล้วเก็บ damage มั้ง
Looks like this is the only way out.
น่าจะ
Stay alert and let's keep exploring.
งาน ละเอียดเหมือนกันนะเนี่ยคนเนี้ย จุกดิ อ้าวเรียกเรียกเรียกแขก มาจ้าเล่นกับกูนี่มา ขวัญชัยไม่ก็ยิงไม่พักเลย
เก็บ damage เก็บ damage
เออกูจะปล่อยแล้วเนี่ยให้หลังได้ขึ้นบ้าง ออกแมวขี้เกียจยิงละ อยากกินข้าวนะคะ
We're there.
มาค่ะ
That's the Last thing we need. It spotted us. Prepare to fight.
ยายอ้วนยายอ้วนยายอ้วน อุ้ยล้มแล้วว่ะ
ว้าว75แล้ว อะไรวะนะฐานทัพอากาศฮิเลีย
ไอของกูยังไม่ 30
ปฏิบัติการพิเศษใหม่
ทำไมของกูมันยังไม่ปลดวะ อ๋อ น่าจะยังไม่ได้ทำพวก quest อันนี้
เย่มันให้กูไปอัปเกรดบ้านแล้ว
ของกูยังไม่75เลยอะ เพิ่มมาเป็นเพื่อนกัน อามี่
มีครับมีหลายวงนะครับ
ไม่ได้เข้าไป
เอ้ยหนู เห็นเมื่อเย็นบอกนะบริจาคอะไรนั่นน่ะให้กับวงดนตรีอ่ะ
กวน
น่าจะกิจกรรมอะไรนั่นปะ
น่าน่าจะใช่มันมีหลายหลายวงมาเลยอะ
พี่เบนซ์เราก็เล่นได้นะดนตรีเนี่ย
<laughs>
อ่า
รอเล่นได้แต่แบบ
พี่ไม่อยากเป็นคนสร้างมลพิษทางหูให้สังคม
เล่นได้แต่แบบว่า Jingle Bell Happy Birthday อะไรพวกนั้นอะ
เราว่าเป็นไอ้นี่วงอินดี้
ทุกคนหนูเจอคนเล่นแคมป์ที่เหมือน
เล่นแต่เพลงง่าย
โหระเบิดกันตุ้มตามตุ้มตาม
ๆเราไม่แอคอาร์ตอยู่แล้ว
ไม่แอกค่ะ
เน้นเล่นเพื่อแบบสร้างทักษะไม่ได้เน้นไปอวดใคร นี่ ไหนวะ อุ้ยมันมาแล้วอ่ะ
เราไม่ซื้อแคมป์จริงๆเหรอวะลูกตัวเอง
อ๋อ
เย้ up แล้ว level up แล้ว สักทีนะ
อืมมีความแบบว่าเด้ง ขึ้นมาไล่ให้ไปอัพบ้าน
เอิ่ม
หยาบคายจริงๆเลย รู้แล้วโว้ย
รู้แล้วจ้า
เฮ้ยอัพแล้ว